โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง มา เดี๋ยวเราพาไปทางอีกทางที่ ไปหมู่บ้านที่ตาหน่อยอยู่ ที่ตาหน่อยไปขึ้นบ้านเลขที่เนาะแต่ว่ามันเป็น ทางบ่ได้ลัดธงแหม แต่ว่าทางอ้อมแต่ว่าถนนดีอยู่ นี่ นี่ถนนก็ประมาณนี้ นี่ออกจากหมู่บ้านของปู่ของย่าไป ไป ก็ใช้ระยะเดินทางก็ประมาณสี่นาที ก็น่าจะถึง <laughs> เน่ๆก็มานำเลย นะ กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว ก็สิเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านบ้านหนองคุณ บ้านหนองคุณก็คือบ้านน้อย กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว คนไหนเขางามท่าปลาเขียวอลาม โอ้
มันดีมันดีกว่าทางนั้นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันโค้ง มันอ้อมไกล
เออมันมันอ้อมไกลแต่ว่าทางมันดีกว่า มันก็จะมี หม้องไปเฮียนหน่อยล่ะอาจสิบ่ดีเนี่ย แต่ว่าทางนี้มันดี อ่ะถ่ายมันยาวๆเลย ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสี่นาที อันนี้หมู่บ้านหนองคุณ ไป ไปเมือง เห็นบ่ ถนนดีบ่พี่น้อง เมือง
นี่ก็ที่เขา
ฮะ
นี่ก็ที่เขาหมู่บ้านที่
เออนี่หมู่บ้านที่ตาหน่อยอยู่
เออหมู่บ้านที่เข้ามาขึ้นบ้านเลขที่
โอ้ย เนี่ย แต่บ่เห็นดอก มาตาหน่อยเดี๋ยวเห็นอยู่รับกล้องเดี๋ยวบ่เห็น ถ้าตาหน่อยเอารถใหญ่มาตาหน่อยสิมาเที่ยวทางนี้เนาะ
แม่
กล้องอาจจะสั่นนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันอ้อมไกล ถ้าทางลัดทางนั้นกะ มันบ่ไกลแหม เลยผ่าปิว ผ่าปิวเลยเขา นี่หมู่บ้านท่าบ่อ บ้านตาหน่อยอยู่ พ่อใหญ่แล้วแล้วเห็นกล้องแล้วดีใจ ได้ใจแล้วได้ออกกล้องบ่ นี่ มีทางไปหน้าตาหน่อย ทางไปสวนเอ้ยไปบ้านสวนตาหน่อย ก็ประมาณสี่นาที เหยียบห้านาที
เกินกันจักนาที
ถ้าถนนมันดีก็กันครับผม ก็สิมีช่วง ช่วงนิดๆหน่อยๆ ช่วงหน้าบ้านตัวหน่อยเพราะว่ามันบ่ทันมีนั่น อันนี้ก็จะเป็นฟากไกล ออกจากบ้านกระบอมา นี่มันก็สิมี นิดๆหน่อยๆพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังดีก็ทางไป กะ ก็ ดีก็จักหน่อยเนาะเฮ้ย
แม่น
ทางนั้นมันเละโพดทางนี้มันยังว่าแน่นอยู่
มันเละ ช่วงรถดินแล่นแหละ
เออ เละละแห้งเลย ถ้าคนบ่ชำนาญในเรื่องขับรถหรือชำนาญในการใช้เส้นทางก็โปรดระมัดระวัง แต่ว่าคงสิบ่มีไผมาดอก <laughs> เนาะแม่
โดนโดน เว้นได้จากเขาเที่ยวมา ให้มานาเขา
อืมบ่แม่นคนที่มาคนทางอื่นแหม
นั่นละ
บ่มีดอก แต่ว่าทางเอ่อมาไร่มานานี่เขาเจ้ามาทุมื้อนะ มันเที่ยวสัญจรยากเขาเจ้าก็จ่มอยู่ก็ฝากไปถึงผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เอ่ออบตอบตนายกเทศมนตรี
ว่านี่ก็บ้านแล้ว
นี่ก็บ้านตาหน่อยเห็นบ่เดี๋ยวไปใกล้ๆใกล้ๆกันถ้ามาทางนี้มันใกล้แต่ว่ามันเป็นอ้อมไกลบ้านย่านี่นั่นก็เดี๋ยวเห็นบ้านตาหน่อยแล้วเดี๋ยวเห็นมันน่ะเดี๋ยวเห็นแล้วโอ้ยเจ็บแปดนาทีแล้วเต่า
เจ้
อืม
โอ้กูแล้วเปิดน้ำ
คือเป็นหยังฝนตกอยู่คือฝนอยู่นี่แหละบ้านสวนพี่น้องแต่ว่าบ้านสวนของคนอื่นอาจก็อาจสิถนนหนทางดี แต่ว่าบ้านสวนของตาหน่อยก็อาจสิชนบทแหน่จักหน่อย ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแสนสุขแล้วอ่าถึงบ้านเราแล้วแล้วว่าถ่ายระยะทางให้เมืองเด้อปี๊ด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 จี๊ดเฮ้
ฮอดบ้านแล้วลูก
เฮ้เอออ่ะเออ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 ไปไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ